อุตส่าห์หนีจากชายแดนมา ตั้งใจอยู่นะว่าเอ๊ะลังเลเหมือนกันว่าจะมาหรือไม่มา เพราะว่าทำกับข้าวให้ทหารกินอยู่ นะครับ ยังทำอยู่นะครับ คิดว่า เห็นใจทหาร เราเคยดูคลิปใช่ไหมเวลาฝนตกเขาอยู่กันยังไง เราก็นึกเอ๊ะ ทำไมสังคมไทยหรือนักการเมืองไทย ถึงยอมให้คนอื่นเอาเปรียบคนไทยขนาดนี้ เรานึกแล้วก็ผมเคยเป็นนักข่าวไอ้ชายแดน ตอนดูแลเรื่องทำข่าวเรื่องเขาพระวิหารเรื่องมาตลอด ทำข่าวตอนแรกไม่มีไอ้บนภูมะเขือไม่มีเสาโทรศัพท์ พอเราบอกเราเลิกทำข่าวเสาโทรศัพท์มันมาตอนไหนวะ แต่ก็ดีใจครับ ถ้าไม่มีอะไรถ้าสถานการณ์ปกติ ตอนนี้ถนนคอนกรีต ขึ้นภูมะเขือเกือบเสร็จแล้ว เดี๋ยวพี่น้องต่อไปหน้าหนาวเนี่ยถ้าไม่มีอะไรนะ ถ้าจบได้ เราคงได้ไปเที่ยวภูมะเขือกัน ฝากพี่น้องตรงนี้ทหารบอกว่าฝากบอกมาว่าจบได้ขึ้นภูมะเขือกันแน่นอนครับ ส่วนที่มาวันนี้ เราก็คิดว่าเราอยากได้ ใครก็ได้ที่สามารถยกเลิก MOU ได้ MOU 43 ต่อเนื่อง MOU 44 มันก็ขายนะ แต่ทางที่ดียกเลิกหยุดยิงด้วยดีไหม คือเราบอกเราพอเรายกเลิกพอบอกยกเลิกหยุดยิง เราก็บอกเราทำตามกติกาหมดทุกอย่าง กัมพูชาทำผิดกติกาทุกอย่าง และทหารก็ถามกลับมาให้ผมทำยังไงครับ เราก็คาดหวังว่า ถ้ามัน เขาทำขนาดนี้ยกเลิกเถอะ ให้ทหารก็ทำหน้าที่ให้สุดเถอะ เพราะคำว่ายกเลิกมันให้ทหารทำได้แค่ป้องกันตัว แล้ววางระเบิดมันวางไปเสร็จไปแล้ว มันจะป้องกันตัวยังไง จัดการให้มันจบ เอาแท็กเตอร์เคลียร์ไป ผมก็ส่งแมคโครไปช่วยเขาเคลียร์อยู่2 คัน ก็เคลียร์ได้น้อยอยู่มันพื้นที่มันกว้างบ้านเรา ดังนั้นสิ่งที่อยากใจผมนะครับ คนชายแดนให้ยกเลิก MOU ซะ ให้มันจบตรงนั้น แล้วเคลียร์ให้มันเสร็จ เราเห็นลูกทหาร ไปอยู่ชายแดนฝนตกมาถามกับเราว่า พ่อครับ ฝนตกหนัก เสื้อผ้าผมลอยไปกับน้ำหมดแล้วครับ เขาไม่รู้ว่าพื้นที่ตรงนั้น มันเป็นที่ลาดชันพอฝนตกน้ำชะหมด ก็บอกเขาโอ้มาจากที่อื่นไม่รู้จักพื้นที่ เราก็เลยบอกต้องพยายามที่จะช่วยตรงนั้น พยายามหาของให้หาเครื่องกันฝนให้ นี่คือสิ่งที่เราทำ ถ้ายกเลิกตรงนี้ได้ สถานการณ์ชายแดนเราจะคือปกตินะทหารกัมพูชากลัวทหารไทยอยู่แล้ว ถ้าเราชัดเราก็ไปได้ นี่คือสิ่งที่เราต้องทำอยากให้ทำข้ออื่นที่จะต้องทำเนี่ยคนชายแดนมองไม่ชัดหรอกแต่คนชายแดนอย่างผมมองชัดเรื่อง MOU มันทำลายเราตั้งแต่นานแล้วเห็นตั้งแต่แรกแล้วถอยมาตลอดถอยตั้งแต่ คือผมไป ไอ้ตะเหมือนทมเนี่ยผมไปตั้งแต่กัมพูชาเนี่ยยังอยู่หน้าผาเพิ่งปีนขึ้นมาเลยอยู่ไปอยู่มาบอกทหารเต็มหน้าผาเป็นของกัมพูชาหมดแล้วนี่คือสิ่งที่เราเห็นเพราะคำว่า MOU นี่แหละล็อกคอทหารไทยตลอดถอยให้เขาตลอดถอยให้เขาตลอดพอมีเรื่องทีก็ ถอยคนละ200 เมตรทีก็200เมตรนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นถ้าเลิกตรงนี้ได้ แล้วก็ตัดสินใจตัดการให้มันเสร็จตรงนั้นให้มันจบสักที แล้วความฝันของคนศรีสะเกษก็คือ มองเขาวิหารแล้วบอกเมื่อไหร่มันจะกลับมาเป็นของเราด้วยซ้ำไป นี่คือสิ่งที่เป็นจริง ครับ วันนี้ ในการเลือกตั้งในการเลือกนายกรัฐมนตรีในสภาวันนี้ มีการเล่นการพนันไปเยอะแยะเลย มีคนถามว่า วันนี้ พี่น้องเสื้อแดงที่มาเชียร์ให้กำลังใจ เราก็เห็นใจนั้นเราก็มาเชียร์กันอยากจะเรียกกินข้าวก็เกรงใจว่าก็ไม่กล้าเข้ามา พอเที่ยงพี่น้องทางนู้นก็หายไปหมดแล้วเหลือแต่เราหัวใจของเรามันสุดยอดไหมล่ะ จะอยู่จนเขาเลือกได้นายกใหม่ไหม โอ้โหใจอยู่ ต้องให้เสร็จถึงจะกลับโอ้ ดังนั้นเอาให้เสร็จ ตอนนี้เลือกเกินมา คนมีสิทธิ์เลือกตั้งเกินครึ่งแล้วไอ้คนที่ในสภาเนี่ยเกินครึ่งหนึ่งแล้ว มีคนเขาบอกว่าแล้วอนุทินจะชนะเกิน300ไหม อันนั้นไม่เท่าไหร่ มีคนบอกว่าแล้วชัยเกษมซึ่งพรรคมีอยู่140เนี่ย จะได้101ไหม และถามพวกเราที่ว่าที่เราได้ข่าวมาเนี่ย คิดว่าคุณชัยเกษมจะถึง100ไหม <laughs> ไม่น่าจะถึงใช่ไหมเรามาลุ้นดูสิ่งที่เราบอกอะสิ่งที่เราบอกว่าสิ่งที่เราจะต้องได้ในวันนี้คือ นายกไม่ใช่ของเพื่อไทย และเราก็จะมาเหยียบให้จมดินว่ามันต้องไม่ถึง100ให้ได้วันนี้ เพื่อให้ทักษิณอกแตกตาย คนมีอยู่140แต่เลือกไม่ถึง100เนี่ยให้อกทักษิณมันอกแตกตายอยู่ดูไบไปเลย นี่คือสิ่งที่เห็นมันก็เริ่มเป็นจริงเรื่อยๆคนที่ร่วมจับมือกันในวันนั้นก็หายไปทีละคนหายไปทีละคนพอมาถึงวันนี้ หายไปเยอะมากๆเลย ดังนั้นพี่น้องวันนี้เราจะ อยู่รอพิสูจน์ว่า คนของพรรคเพื่อไทยแม้แต่คนเพื่อไทยก็ไม่เลือกครับขอบคุณครับ